นี่ ผลงานของเราเซียนปลากระมังสอย่างจ้ะ ปลาเล็กปลาน้อย ไว้ใจได้ได้ตัวได้แต้มตลอด <laughs> อันนี้เรา ไม่ค่อยได้ตกหน้าดินนะ หน้าดินได้เปลี่ยน เหยื่อแค่สองครั้งเอง <laughs> เพราะว่ามาตกแต่เนี่ยปลาแปบเล่น <laughs> ปลาแปบก็กินเบ็ดดีมาก แล้วมันมีชะโดกับไอเนี่ย ชะโดกับกระสูบอะไล่งับปลาแปบโอ้โหทั้งวันเลยหน้าดินเลยเงียบจ้ะก็เลยมาตกแต่ปลาเล็กเล่นปลาเล็กเข้านะวันนี้ <laughs> ปลาแปบเนี่ยเข้าฝูงฝูงใหญ่มาก นี่จ้ะผลงานเหยื่อตกปลาซีเราไปถึงบ่ายสามกว่าๆนะจ๊ะ แล้วก็กลับ กว่าจะเก็บเบ็ดเสร็จ <laughs> พอดีก็ ค่ะ นั่งขี้มูขี้โม้กัน <laughs> นานานั่งตกปลาขายเหยื่อด้วย แล้วก็ประกอบทุ่น ลอยให้นานาลองตกปลาแปบกัน ก็พอได้สนุกกันจ้า <laughs> ตกปลาหลายคนก็สนุกดีจ้ะ นี่ผลงานเหยื่อตกปลาเสกสูตรสำเร็จนะจ้าเวลาน้อยก็พอได้ตัวได้แต้มอยู่จ้า ที่ร้านมีวางจัดจำหน่ายนะจ๊ะ ร้านอยู่ติดสะพานปูนตาช้างแก่งคอย ร้านอยู่ติดถนนใหญ่ปากทางเข้าซอยวัดหนองผักบุ้งนะจ๊ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนน้องลูกแก้วได้เลยจ้า